ระบบการเผาผลาญเป็นสาเหตุที่ทำให้ลดน้ำหนักไม่สำเร็จครับ เกิดจากการเผาผลาญของร่างกายลดลง หรือการกินที่มากจนเกินไปทำให้เผาผลาญไม่หมด พลังงานที่เผาผลาญไม่หมด จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน และนำไปเก็บสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทั้งหมด สี่ จุดครับ หนึ่ง ช่องท้อง นอกจากจะทำให้ดูอ้วนลงพุงแล้ว ยังเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานความดันอีก ไขมันในเส้นเลือดสูง ไขมันพอกตับ หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองครับ สอง บริเวณใต้ผิวหนัง พบมากบริเวณสะโพก ต้นขา ต้นแขน เอว ทำให้เกิดปัญหาผิวหย่อนคล้อยครับ และผิวเปลือกส้ม ทำให้ดูไม่กระชับ ซึ่งสาวๆหลายคนไม่ชอบกัน สาม รอบอวัยวะภายใน พอกตับ พอกหัวใจ กระเพาะอาหาร ลำไส้ ถือเป็นสิ่งอันตรายมากครับ เพราะไม่สามารถลดได้ด้วยวิธีการออกกำลังกาย สี่ กล้ามเนื้อ ไขมันจะเข้าไปแทรกกล้ามเนื้อ พบในคนที่น้ำหนักตัวมาก เพราะฉะนั้นเราควรใส่ใจเรื่องระบบเผาผลาญร่างกายนะครับ